สวัสดี คลิปนี้เราก็มาฝากถึงแฟนเก่านะคะ เพราะว่ามีหลายๆ คนขอเข้ามา คลิปนี้เราจะพูดถึงแฟนเก่านะ เราอยากบอกเธอว่าเรายังคิดถึงเธอนะ เรายังรักเธอ เรายังห่วงเธออยู่ตลอดเวลาเลย เรายังจำทุกอย่างที่เป็นเธออยู่นะ เรายังจำทุกอย่างที่เราเคยไป จำทุกอย่างที่เราเคยไปเล่นด้วยกัน แล้วเราก็ยังจำคำสัญญาของเราไว้ว่า เราจะไม่มีวันทิ้งกัน แต่เธอก็ทำไม่ได้เลย วันที่เราลำบากกับเธอเราก็ยังจำได้ เราจำได้ว่าวันที่เราไปเล่นด้วยกัน ร้านเหล้า ร้านเบียร์ ไม่ว่าสถานที่ต่างๆ เราก็จำได้หมดทุกอย่างนะ แล้วเราก็จำได้ว่าเธอทิ้งเรายังไง เราจำได้ว่าเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วเราก็อยากจะบอกเธอว่า เราขอโทษนะ ที่เราดีไม่พอ เราขอโทษนะ ที่เรามีไม่พอ เราขอโทษนะ ทุกอย่างที่เราทำไป เราขอโทษจริงๆ เลย แม้ว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ก็ตาม เรายังรักยังคิดถึงเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเลย ยังรักเธอ แฟนเก่า บาย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรก็เม้นไว้นะ เดี๋ยวเราจะทำตามเลย ไปดูที่เพจเราด้วย ที่แตงโคตรแสนดี TikTok ที่แตงโคตรแสนดี ฝากติดตามเราด้วยนะ บาย